สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกลไกการทำงานของ โมดูลระบบฟอกอากาศด้วยประจุลบกันนะครับ ในตัวเครื่องฟอกอากาศจะสร้างประจุลบที่ลอยอยู่ในอากาศ ซึ่งจะไปรวมตัวกับฝุ่นละออง หรือมลภาวะที่มีประจุตรงกันข้าม ทำให้มลภาวะเหล่านั้นมีน้ำหนักมากขึ้นจนตกลงสู่พื้น จึงช่วยให้อากาศสะอาดขึ้นได้ครับ การทำงานของเครื่องปล่อยประจุลบในอากาศ เครื่องปล่อยประจุลบ Negative Ion Generator ทำงานโดยใช้ไฟฟ้าแรงสูง เพื่อสร้างประจุลบ Negative Ion ซึ่งจะถูกปล่อยออกมาในอากาศ เพื่อไปจับกับอนุภาคที่เป็นมลภาวะที่มีประจุบวก ทำให้มลภาวะเหล่านั้นมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นและตกลงสู่พื้นในที่สุด หลักการทางฟิสิกส์และปฏิกิริยาเคมี หลักการทางฟิสิกส์คือ Corona Discharge หรือการปล่อยประจุแบบโคโรนา ซึ่งเป็นการสร้างสนามไฟฟ้าที่เข้มข้นบริเวณปลายแหลม หรือแปรงคาร์บอน ทำให้โมเลกุลในอากาศแตกตัวและได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามา ปฏิกิริยาเคมีหลักที่เกิดขึ้นคือ การสร้างอิเล็กตรอนลบ จะได้ออกซิเจนบวกอิเล็กตรอน เท่ากับออกซิเจนที่มีประจุลบ โดยโมเลกุลของออกซิเจนในอากาศได้รับอิเล็กตรอนที่ถูกปล่อยมาจากเครื่อง ทำให้กลายเป็นไอออนลบของออกซิเจน การรวมตัวกับมลภาวะ พาร์ติเคิลที่มีประจุบวก รวมกับออกซิเจนที่มีประจุลบ จะได้พาร์ติเคิลรวมกับออกซิเจน ไอออนลบของออกซิเจนจะไปรวมตัวกันกับ อนุภาคที่เป็นมลภาวะที่มีประจุบวก ทำให้ประจุเป็นกลางและมลภาวะเหล่านั้นจะจับตัวกันและมีน้ำหนักมากขึ้นจนตกลงสู่พื้น ชิ้นส่วนที่สำคัญคือขั้วไฟฟ้าหรือแปรงคาร์บอน ขั้วไฟฟ้าหรือแปรงคาร์บอน คือส่วนที่สำคัญที่สุดในการทำงานของเครื่องนี้ เพราะจะทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดประจุลบ โดยหน้าที่หลักคือการสร้างสนามไฟฟ้าแรงสูง ทำให้เกิดการแตกตัวของอะตอมในอากาศ การสร้างประจุลบจำนวนมาก โดยเส้นใยของแปรงคาร์บอนจะช่วยเพิ่มพื้นผิว ในการสร้างประจุลบ ทำให้มีประสิทธิภาพในการผลิตไอออนลบได้สูงขึ้น ด้วยกระบวนการเหล่านี้ เครื่องปล่อยประจุลบจึงช่วยลดปริมาณฝุ่นละออง ควัน เกสรดอกไม้ และอนุภาคอื่น ๆ ที่ลอยอยู่ในอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ อัตราการปล่อยและชนิดของเครื่อง อัตราการปล่อยประจุลบโดยทั่วไปจะวัดเป็นไอออนลบต่อลูกบาศก์เซนติเมตรต่อวินาที เครื่องที่ใช้ในบ้านมักจะมีอัตราการปล่อยสูงถึง หนึ่ง ล้านถึง ห้าสิบ ล้าน ไอออนลบต่อลูกบาศก์เซนติเมตรต่อวินาที ชนิดที่ใช้ในระดับเมือง ในระดับอุตสาหกรรมและระดับเมือง จะมีการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า เครื่องกรองอากาศด้วยไฟฟ้าสถิต หรือ Electrostatic Precipitator ซึ่งใช้หลักการปล่อยประจุและดึงดูดด้วยไฟฟ้าสถิตเพื่อดักจับมลภาวะจำนวนมหาศาลในโรงงานอุตสาหกรรม โรงไฟฟ้า หรือในอุโมงค์